เป็นไงบ้างโยมวันนี้ เห็นอะไรบ้าง เห็นอะไรในภายในบ้าง ว่ามันกำลัง ทำงาน สภาวะที่อยู่ในภายใน มันไม่เคยนิ่ง โดยเฉพาะใจของเรา มีการส่งเข้าส่งออกตลอดเวลา เพียงแค่เรามีรู้เป็นฐาน มีกายเป็นฐาน เราไม่ต้องทำอะไร แค่ประคองรู้เบาๆไว้กับฐานกาย อาการต่างๆ ที่มันแสดงออกมาทางกายและใจ ซึ่งเป็นธรรมชาติ รู้ที่นิ่ง รู้ที่เป็นปกติ โดยธรรมชาติ ย่อมเป็นอาการ ส่งเข้าส่งออกอยู่ตลอดเวลา ส่งออกหมายถึงส่งออกไปภายนอก นอกกายของเรา ส่งเข้าหมายถึงส่งไปในภายใน นั้นฐานรู้ของเรานั้นไม่ต้องส่งไปข้างในกาย แค่ชำเลืองกาย ขณะที่เราชำเลืองกายนั้น สภาวะ ของใจ มันจะส่งออกนอกกาย แล้วก็ส่งเข้ามาในกาย รู้นั้นจะว่าอยู่ในกายก็ไม่ใช่ อยู่นอกกายก็ไม่ใช่ อยู่ระหว่างสอง ซึ่งคอยกำกับรู้ทั้งนอกทั้งใน แต่รู้นั้นนิ่งอยู่ ฐานของรู้ต้องมีกำลัง เจนธรรมชาติสองสิ่งเกิดดับทั้งเข้าทั้งออก แวบเข้าแวบออก ใจตรงนี้มันไม่นิ่ง แต่รู้นั้นนิ่งอยู่ ทุกอาการที่แสดงออกมา มันเป็นสภาวะของธรรมชาติ ความคิด คือการดำริ เขาจะดำริอยู่ตลอดเวลา แต่ด้วยอาการดำริของอาการความคิดนั้น รวมเป็นอาการของ ตัณหา ความอยาก อยากได้ไม่อยากได้ ตัวนี้ที่กำลังดิ้น ดิ้น และการดิ้นนั้นก็เรียกว่าสมุทัย โดยมีเวทนาเกิดขึ้นในภายใน กายและในใจ นั่นเวทนากายเวทนาใจนั้น จะเกิดขึ้นพร้อมกัน ส่วน สมุทัย คือตัณหาก็จะเกิดขึ้นจากผล ของเวทนานั้น ไม่ว่าเวทนานั้นจะเป็นเวทนาที่เกิดความรู้สึกเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ก็ตาม สมุทัยก็แสดงออกทุกขณะ นั่นคือผลของอริยสัจสี่ ทุกสมุทัย เมื่อเราเห็นอาการของสมุทัยทำงานเห็นสมุทัยนั้นเกิดดับเกิดดับเกิดดับ ทั้งๆที่ทุกข์นั้นยังตั้งอยู่ สุขยังตั้งอยู่ ความเกิดดับของสมุทัยนั่นน่ะคือความทะยานอยาก โยมเห็นไหมมีไหม อยากรู้อยากเห็น อยากเข้าใจ อยากเข้าถึง ตัวนี้คืออะไร คืออาการ ที่มันปรุงแต่งออกมาจากสมุทัย ความลังเลสงสัย ที่ทำให้เกิดสมุทัย สงสัยนู่นสงสัยนี่อยากรู้นู่นอยากรู้นี่ ทั้งทั้งที่ธรรมชาติปัจจุบันน่ะเขาแสดงอยู่แล้ว ให้เรารู้อยู่แล้ว นั่นคือของจริงคือของสดสด มันต้องผ่านด่านนี้ไปให้ได้ เพื่อจะได้เกิดนิโรธแห่งความดับ เป็นไงบ้างโยมวันนี้
ฮัลโหล กราบนมัสการครับพระอาจารย์ เออคำถามวันนี้ก็คือ มีความรู้สึกว่าถ้าถ้าถ้าลักษณะการทำ ทำความเพียรในรูปแบบเนี่ยฮะมันมัน มันจะเห็นอะไรยากอ่ะมันรู้สึกว่า มันไม่ มันไม่สงบ มันก็ฟุ้งซ่านมันก็มีมันจะมีประมาณนี้มันสภาวะมันไม่ค่อย ไม่มีอะไรเด่นๆมาให้ดูหรือ เอ่อ ไม่น่าตื่นเต้นนะครับ แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยสภาวะที่เกิดขึ้นกับผมเนี่ยมันจะมันจะไปเกิดขึ้นในระหว่างวัน เช่นแบบเดินหรือทำอะไรอยู่ก็ตามเนี่ย การเกิดดับมันจะเห็นในจังหวะนั้นการที่มันเห็นว่าสิ่งต่างๆเนี่ยมันเกิดขึ้นเองทำของมันเองอย่างเงี้ย
อืม
ผมรู้สึกว่า สติที่มันเกิดขึ้นระหว่างวันน่ะมันให้ผลของสภาวะมากกว่าตอนที่ตัวผมเนี่ย มีความจงใจในการที่จะไปนั่งอะครับ
อืมอืม
หรือจงใจที่จะเดิน
ถูก
เพราะฉะนั้นเวลาบางที บางทีฟังพระอาจารย์พูดก็รู้สึกว่า เหมือนคล้ายๆว่ายังเชื่อมยังเชื่อมยังเชื่อมไม่ได้ในขณะตอนที่นั่งแต่รู้สึกว่า
อืมอืม
มันมันไปเชื่อมกับชีวิตประจำวันหรืออะไรอย่างนี้มากกว่า
อืม ถูกต้อง มันต้องเกิดตอนนั้นแหละ ตอนที่เรามีสมาธิ สมาธิมันจะไปกดทับสภาวะไว้ ซึ่งเราไม่รู้ตัว ตัวกำหนดนั่นเอง ตอนนี้การที่จะมาบอกไม่ต้องกำหนด ไม่ต้องเพ่ง ไม่ต้องเก่ง นั่นน่ะ มันจะเกิดขึ้น โดยธรรมชาติ นั้นที่โยมบอกใช้ชีวิตระหว่างวันน่ะ มันก็เห็นได้ดีกว่า
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
นั้นจึงไม่ต้องกำหนด ปล่อยให้ดำเนินไปเลย ชีวิตประจำวัน เราเพียงแค่รักษาจิตไว้ ไม่ใช่รักษาสมาธิ รักษารู้ไว้ ให้คงที่ แต่ไม่ใช่ไปรักษาจนเกิดความตั้งมั่น นั่นเราได้ไปแทรกแซง สมาธิต้องเป็นอัตโนมัติ สติต้องเป็นอัตโนมัติ และสตินั้นไม่จะเกิดจากความตั้งมั่น จากเจตนาหรือจงใจของเรา เป็นสติเบาๆ เป็นสมาธิเบาๆ นั่นแหละตัวปัญญาก็เห็นโดยความเป็นธรรมชาติ ถึงขนาดนั้นน่ะสติสมาธิปัญญามันจะเป็นสติของมรรคแล้ว เรียกว่ามรรคสมังคี ไม่ใช่สติที่เรากำหนด นั้นสติต้องกำหนดให้พอดี ในเบื้องต้น พอหลังจากนั้นก็ปล่อย เพียงแค่รักษาระยะไว้
อืม
ท่านเอง ไม่ต้องทำอะไร รู้ซื่อๆกับสภาวะ นั้นก่อนที่เรารู้ซื่อๆนั้นหมายความว่า เราไม่ได้ทำอะไรแล้ว อย่างเมื่อวานที่โยมบอกว่าเจอมาเบอร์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 นั่นโยมไปเบอร์วันหนึ่งหมดเลย นั้นการที่เราเบลอเนี่ยมันเป็นแค่เทคนิค เมื่อเบลอแล้ว เราถอยออกมาปล่อยเบอร์เบอร์ไป สภาวะนั้นจางหาย เหมือนจะไม่มี แต่พอเราย้อนกลับไปดูแบบกำลังของความเบลอเนี่ยมันเห็นสภาวะได้ มันเป็นแค่อุบาย แต่ถ้าเราเบาอยู่แล้วก็ไม่ต้องเบลอ
เมื่อวานผมกลับไปลองเบลอใหม่
อืม
แล้วมีความรู้สึกว่า เอ่อ เอ่อไป มันเหมือนกับ ไม่อยากจะพูดมันคล้ายๆว่า เออเดี๋ยวกันนะ มันคล้ายๆว่า มันมันมีอารมณ์เหมือนเหม่อนิดนึงแต่รู้อยู่ตลอดเวลาคือเหมือนกับ
อืม
อาจจะเรียกว่ารู้เฉยๆก็ได้ครับ
อืม
คือมันเหมือนกับว่าเออ ก็คือ มันเหมือนแบบรู้เหม่อครับก็คือไม่ได้ไปให้ไม่ได้ไม่ได้ไปรู้ว่ามันคืออะไรแล้วแต่ก็แค่ ผมรู้สึกผมถ้าผมจำกัดความในหัวมันเหมือนกับ เฮ้ยเราเหม่อแต่เรารู้ตัวอยู่อะไรเงี้ยเหมือนกับไม่ได้ไปสนใจ วงรอบเนี้ยสนใจแค่ไอตัวรู้อย่างเงี้ยนี่อันนี้คือความที่แบบเวลาผมไปเบาลงแล้วผมรู้สึกตัวเนี้ยครับ
อืม อืม พอเบามันจะมีกำลัง
เบาแล้วมีกำลัง เออรู้สึกว่าเบาอะครับแต่กำลังนี่ยังไม่แน่ใจว่าจะต้อง
ก็คือเมื่อเราเบาแล้วเครือข่ายของมัน จะมีมุมฉากที่กว้าง
อืมอ๋อโอเค
ไม่ใช่ว่าเราไป รู้ในจุดเดียวจุดหนึ่ง
อ๋ออ๋อใช่ใช่มันจะรู้รู้สึกว่ามันกว้าง
กว้างขึ้นนั่นแหละ
ใช่รู้สึกว่ากว้างขึ้น
ญาณเริ่มเกิดขึ้นขณะที่มันเบา
อืม
เริ่มเป็นธรรมชาติ เราเห็นอาการที่มันเป็นมุมฉากที่กว้าง แล้วมันจะเกิดขึ้น ตัวรู้นั้นขึ้น สามร้อยหกสิบองศา เห็นรอบหมด ขณะที่เราเพ่งเราจ้องนะมันแค่ จุดโฟกัส นั้นเราไม่เพ่งไม่จ้องนะรู้ธรรมายธรรมชาติ แต่มันรับรู้ได้ทั้งภายนอกภายใน นี่คือความมหัศจรรย์ของรู้ รู้ทั้งนอกรู้ทั้งในขณะนั้นพอรู้มันทรงอยู่ รับรู้ได้หมด ถึงสภาวะที่ จิตส่งออกออกนอกและจิตส่งใน
คือคล้ายๆว่า ตอนที่รู้อยู่เนี่ย เวลามันที่พระอาจารย์พูดหมายถึงรู้รู้นอกรู้ในเหมือนที่ว่า ตัวตัวตัวรู้เนี่ยเวลามันเคลื่อนเนี่ยเรารู้ทันทีเลยว่ามันมันว่าทิศทางมันไปทางไหนอย่างนี้หรือเปล่าครับ
รู้ไม่ต้องเคลื่อนออกไปเลย
เอ๊ะเดี๋ยวกันนะคือตัวรู้ไม่เคลื่อนแต่ว่า เออ
ความคิด
ใช่ความคิดอะความคิดเวลามันเคลื่อนเคลื่อนเข้าเคลื่อนออกมันคล้ายๆว่าเราเราค่อนข้างจะเห็นมันค่อนข้างชัดไม่
ใช่ อืม
มันมันไม่เหมือนกับมันไม่มีมันไม่มีจังหวะที่ สติดับไปแล้วก็ค่อยไปรู้ตัวอีกทีนึงคือมันเห็นเคลื่อนเลย
นั่นถูกเลยเนี่ยอย่างนี้เลย ความคิดมันเคลื่อนออกไป เขาไม่ต้องไป ตามไป เมื่อมันเคลื่อนเข้ามาสู่กายมันไหลเข้ามาในกายก็ไม่ต้องตามเข้าไป
แค่อารมณ์อันเนี้ยตัวเดียวอะที่ผมรู้สึกได้ว่า ที่เขาบอกว่า ก็รู้มันไปไม่ต้องไปตามแบบรู้มันไปแบบไม่ต้องตามมันไปก็แค่รู้ว่าอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมันรู้ง่ายเพราะว่ามันไม่ต้องทำอะไรเลย
นั่นแหละถูกแล้วโยม
แต่ถ้าเกิดไปรู้อย่างอื่นแบบว่าสติ <coughs> นั่งนั่งอยู่แล้วมันฟุ้งซ่านสติขาดไปแวบหนึ่งแล้วเราก็ไปรู้สึกตัวอีกทีนึงคือไปแล้วอันนี้คนละอย่างกันเลย
ใช่ใช่ไม่ใช่ ต้องรู้อยู่กับที่ รู้ที่ฐานของกายแต่ไม่ได้ตั้ง อยู่กับกายจนเกินไป แค่ระลึกรู้กายเบาๆเห็นความคิดที่มันแวบเข้าแวบออก อยู่ตลอดเวลา
ผมมีปัญหาตรงที่เวลาเวลา คล้ายๆว่าเตือนสติตัวเองว่ารู้เบาๆ ทุกครั้งที่ผมเตือนหรือว่าจะให้มันเบาๆปุ๊บเนี่ยมันเหมือนแบบมัน มันไปเลยมันแบบมันมีแรงผลัก กดอะไรอย่างนี้เลยคือเหมือนกับ ผมต้องมีความรู้สึกว่า ต้องแบบต้องแอบหรือต้องต้องไม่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 โผล่เข้าไปข้างในอย่างเงี้ยครับคือถ้าเกิดผมรู้สึกว่าโอเคแต่เบาๆเบาๆเวลาเวลาผมรู้สึกอย่างนี้แป๊บเดียวผมจะรู้สึกหนักเลยครับ
อืมนั่นแสดงมาเราเข้าไปแล้ว ไม่ต้องเข้าไป มันจะตามเข้าไปไม่ต้องตามออก ออกก็ช่างเข้าก็ช่างแต่เรารู้อยู่กับที่ พอแล้ว
โอเคครับ
เราเห็นธรรมชาติของ ความคิด หรืออารมณ์ต่างๆที่มันสลับกัน การปรุงแต่งสัญญาก็ดีมันจะสลับกัน แต่รู้นั้นทรงอยู่ เป็นรู้ซื่อๆอยู่กับรู้ เพื่อจะรู้ทั้งในทั้งนอก จน อาการต่างๆชัดขึ้นชัดขึ้น แล้วจะละเอียดขึ้นแวบก็รู้ แวบเข้าก็รู้แวบออกก็รู้นั่นสภาวะแวบเข้าออกมันจะเกิดดับเกิดดับเกิดดับ
อาจารย์ครับตรงนี้มันต้องนานไหมมันคือมันเป็นอารมณ์ที่มัน มันมันมันเราต้องปล่อยให้มันเป็นของมันไปเลยแล้วเราก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมันเลยใช่ไหมครับ
มันต้องไปยุ่ง
ไม่ต้องไปยุ่งเลย
จะนานแค่ไหนก็ปล่อยมันไป
ปล่อยมันไป
แต่รู้ยังทรงอยู่ กับที่ อยู่กับฐานรู้ ฐานกาย แต่ไม่ได้ไม่ได้ตั้งจนเกินไป ตั้งเบาๆที่กาย ไม่ได้อินเข้าไปในกายและก็ไม่เอาออกไปข้างนอก ทรงอยู่กับรู้ รู้ไม่ตาม รู้ซื่อๆ รู้เบาๆ
สาธุครับอาจารย์
กราบนมัสการพระอาจารย์คำถามจากของพี่คนนี้เมื่อกี้นะคะคืออย่างของโยมอะค่ะก็คือเข้าไปรู้ความคิดตัวเองแล้วก็อาจารย์บอกว่าให้เบอร์เบอร์เสร็จก็ถอยออกมาพอความรู้เรามีกำลังแล้วก็กระโดดเข้าไปดูใหม่แต่ทีนี้พอกระโดดเข้าไปดูเสร็จปุ๊บอ่าสิ่งที่เราความคิดที่เราเบลอไปอะค่ะมันกลับหายไปมันก็จะเข้ากฎของไตรลักษณ์ใช่ไหมคะแบบนี้
เราไม่ต้องกระโดดเข้าไป เมื่อเบลอออกมาแล้วก็เอาตรงนั้นเนี่ยไม่ต้องเข้าไปชำเลืองไปดูมัน
อ๋อ
ไม่ต้องกระโดดเข้าไปนั่นเข้าไปจับมันแล้ว เราส่งออกแล้วนะ
อ๋อ ใช่ค่ะ มันไม่ไม่มีแล้วอะไม่อยู่แล้ว
ใช่ ไม่ต้องไปเข้าไปดูแค่ชำเลือง
อ๋อแค่ชำเลืองใช่ไหมคะ
ชำเลืองที่เราออกมาแล้วเนี่ย
อืมค่ะ
อาการนั้นมันจะแสดงเป็นธรรมชาติขึ้นมาทันที ไม่ดับ
อืม ค่ะมันก็ดับไปจริง
แต่การที่เราเข้าไปดูนั่นเราเข้าไปเพ่งโดยที่เราไม่รู้ตัวแล้ว
ๆอ๋อ
มันดับ
อืมค่ะ
พอเราไปจับมันหยุดเลย
อืมค่ะ
เป็นกำลังของสติที่มากเกินไปไม่ใช่กำลังของรู้
อ๋อแต่ถ้าเรารู้แค่รู้ว่าอ่าสติมีความคิดเข้ามาเราแค่เบลอเสร็จก็คือเหมือนเรารู้แล้วถูกไหมคะ
อืมแล้วก็ชำเลืองมัน
แค่ชำเลือง
<coughs> มันจะเข้าไปชำเลือง
อ๋อค่ะ
แต่เราอยู่กับฐานที่เราออกมาแล้ว
ใช่ค่ะ
ไม่เข้าไปข้างใน
ไม่
และไม่ออกไปข้างนอก
อืมค่ะ
อยู่กับฐานรู้ ชำเลืองดูเบาๆแวบ
ลอง
ตลอดเวลา
ค่ะ
แต่เราจะไม่แวบไปกับอาการที่มันแวบ แค่รักษาระยะรู้ไว้ให้พอดี
อ๋อ ค่ะ
กลางๆ
อาจารย์คะเราที่พระอาจารย์บอกว่าเมื่อพบผู้รู้ให้ทำลายผู้รู้อะค่ะแต่ว่าในในกายในกายเราจิตเราเนี่ยเรามีเป็นตัวผู้ถูกรู้และมีผู้รู้อยู่แล้วถ้าเราทำถ้าเราไม่มีร่างกายเนี่ย เราไม่มีร่างกายเพราะฉะนั้นสิ่งที่มากระทบที่ที่รู้เนี่ยมันก็ มันก็ไม่มีแล้วจะมีธาตุรู้ถ้ายังธาตุรู้ยังเหลืออยู่เนี่ย ธาตุรู้ยังเหลืออยู่มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรในเมื่อเราไม่มีสิ่งที่ถูกรู้นี่ค่ะ
เราไม่ได้ทำลายผู้รู้
อืม
แค่เราไปทำลายความยึดมั่นถือมั่น
อ๋อ
ต่อสิ่งที่รู้ จนเหลือผู้รู้อยู่ แต่ผู้รู้ก็ยังรู้ได้อยู่แต่เราไม่ต้องมาทำลาย
อืม
เพียงแค่เห็นว่าธรรมชาติของผู้รู้เนี่ย ไม่มีใครเป็นเจ้าของ
อ๋อค่ะ
ทั้งทั้งที่รู้อยู่ แต่เป็นธรรมชาติของผู้รู้ ที่ยังรับรู้อยู่โดยอัตโนมัติ แต่ไม่ได้เป็นของใคร
อืม
เป็นเพียงแค่มโนทวาร หรือเรียกว่า มโนวิญญาณ ซึ่งมโนวิญญาณอาตมาอธิบายไว้แล้วเนี่ยมันเกิดขึ้นทีหลัง กายเกิดขึ้นก่อน
ใช่ค่ะ
เมื่อวิญญาณธาตุมาใส่กาย จึงได้เกิดผู้รู้เรียกว่ามโนทวารหรือมโนวิญญาณ
จะทำ
เมื่อเราสลายความยึดมั่นถือมั่นต่อ สิ่งที่เรามาใส่ก็คือรูปกาย มันจะสัมพันธ์ต่อเนื่องกันว่าสุดท้ายธาตุรู้ กับมโนวิญญาณคนละส่วนกัน มโนวิญญาณก็คือผู้รู้ ซึ่งรับรู้ได้ทั้ง ตาหูจมูกลิ้นกาย
ยตนะ หมู
อันธรรมชาติของสิ่งที่กระทบทางตาทางหูเนี่ย มันเป็นกลไกของธรรมชาติของเขา เราไม่สามารถจะห้ามตา ไม่รู้สึกต่อรูปได้ ไม่สามารถจะห้ามหูไม่รู้สึกต่อรูปได้ไม่สามารถจะห้ามลิ้นให้รู้สึกต่อรสได้ เพราะนั่นคือธรรมชาติ เพราะเรามีตา เราต้องเห็นรูป และกลไกของรูปนั้นก็จะทำให้เกิดความรู้สึกขึ้น รูปดีก็ ลงสู่ใจคือพอใจรูปไม่ดีก็ส่งไม่พอใจ เราไม่ได้ทำอะไรเขาเลย แค่เรียนรู้ว่า เขาทำหน้าที่
ขอบคุณค่ะ